ผมอยากสอบถามว่า เวลาที่ไปเจอกันที่สอนอนะครับทำไมคุณครูไม่กล่าวขอโทษพวกผมเลย ทำไมคุณครูไม่พูดกับพวกผมเลยให้แต่คนข้างๆพูด แล้วก็ขู่ผมให้ไปฟ้องเอา ทำไมครับ ที่มันมีรายการข่าวออกแล้วคุณครูเพิ่งมาพูดวันนี้ ผมขอถามจิตใจคุณครูหน่อย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียวฮะ
อันนี้อันอันนี้เดี๋ยวคงต้องให้คุณครูตอบนะฮะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะคุณอ่ะคุณครูอ่ะขอขอขอถามคุณครูนิดนึงนะฮะ
ครับครับ
คุณคุณคุณครูครับ
ค่ะ
คุณครูครับพอดีทางฝั่งของทางญาติผู้สูญเสียเนี่ยเขาบอกเลยบอกว่าทำไมวันนั้นคุณครูถึงไม่ได้มีการกล่าวขอโทษพวกเขาเลยแล้วก็ถามแล้วครูก็ไม่ตอบแต่ว่าเป็นกับเป็นญาติญาติของครูเองนั่นแหละที่เป็นคนพูดนะฮะแล้วก็มีการไปบอกว่าให้จะไปฟ้องไปฟ้องเอาเองเลยต่างๆนานาเนี่ยเขารู้สึกตรงนี้ครับครูครับวันนี้ครูอยากจะพูดเลยไหมครับ
หนูหนูไม่เคยพูดว่าให้ไปฟ้องเขาเลยค่ะเพราะว่า คือ หนูรู้อยู่แล้วค่ะว่ามันเกิดการสูญเสียว่าหนูเป็นคนชนว่ามันต้องลงเป็นประมาททีเนี้ย หนูไม่เคยพูดว่าอยากได้ต้องไปฟ้องเอาเพราะว่า คือหนูใช่ใช่ค่ะหนูก็อยากเยียวยาแต่มันติดว่าหนูไม่รู้ว่าหนูจะหาที่ไหนอย่างเงี้ยนะคะหนูอยากดูแลหนูอยาก ให้หนูเข้าใจว่าการสูญเสียเพราะหนูก็เป็นแม่คนอย่างที่
คือคือ